ลุงกับป้าแบ็คแพครอบโลก พาเที่ยวงานลูกทุ่งรักไทย ลูกทุ่งเฟสติวัล
ไทยสะใจในรสชาติ น้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชิน อร่อยจริงต้องลอง เปานาโนเทค พลังลดกลิ่นอับ หอมมั่นใจเกินร้อย ใหม่กะทิรอยไทยไลท์ เข้มข้นไขมันต่ำ ยาตรีนิสิงเหหมอมี ให้ประจำเดือนมาปกติ ทรูเซ็ตครีมย้อมผมกลิ่นดี สีสวย ติดทนจนติดใจ ทั้งเท่ทั้งโก้ ต้องแว็กโก้เท่านั้น อิชิตัน รหัสรวยเปรี้ยง รางวัลที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมติโคน เครื่องดื่มกระทิงแดง ลูกผู้ชายตัวจริง แมลงทอดไฮโซ พันธุ์แท้แมลงไทย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ภูมิใจเสนอ ลูกทุ่งรักไทย ลูกทุ่งเฟสติวัล เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ลูกทุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลื่นเพลงลูกทุ่งอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ จากจุดเริ่มต้นในการผลิตสื่อวิทยุของคนลูกทุ่งตัวจริง ช้างเดชาธรสุวินิจจิต ผู้คร่ำหวอดในวงการลูกทุ่งมากว่า ยี่สิบ ปี จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ได้ออกอากาศผ่านคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ของสถานีวิทยุกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ เพียงแค่หนึ่งปี เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ก็ทะยานขึ้นครองแชมป์คลื่นเพลงลูกทุ่งอันดับหนึ่ง จากการสำรวจของ เอ ซี Nielsen ลูกทุ่งรักไทย ลูกทุ่งเฟสติวัล ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของวงการลูกทุ่ง ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ของการแสดงบนเวทีเดียวกัน ของสุดยอดนักร้องระดับแถวหน้าของเมืองไทย นำโดย สุนารีราชสีมา ยิ่งยงยอดบัวงาม คัทริยามารสี มนต์สิทธิ์คำสร้อย จินตลาภูลลาภ เปาวลีพรพิมล กุ้งสุธิราช เอกราชสุวรรณภูมิ และไม้พิรมพร ร่วมด้วย ก้องห้วยไร่ กล้วยคองหอยโขง พันจักรพันธ์ อาร์มจิงช้าสวรรค์ แจ็คธนพล ปีเตอร์ท็อปไลน์ เฟรนชิพรถไฟดนตรี วิรดาอาสยาม หญิงทิติกา และหนิมคนึงพิมพ์ สุดยอดของการรวมตัวของศิลปินระดับตำนาน ผู้เป็นต้นฉบับตัวจริงเสียงจริงของเพลงลูกทุ่งชั้นนำ ร่วมโชว์ในช่วงฝากไว้ในแผ่นดิน ครั้งแรกของการรวมตัวของศิลปินและค่ายเพลงลูกทุ่งที่ร่วมปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนี้พร้อมกันใน ลูกทุ่งรักไทย ลูกทุ่งเฟสติวัล